ครับ สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับพี่เล็กในช่วง Happy Time นะครับ วันนี้พี่เล็กก็จะสอนน้องๆทำการ์ดอีกนะครับ เช่นเคย แต่คราวนี้พี่เล็กจะใช้กระดาษ100 ปอนด์นะครับ พับครึ่งโดยไม่มีพื้นเลย แต่ว่าจะใช้ให้มันเป็นสีสัน เผื่อน้องๆหากระดาษโปสเตอร์สีไม่ได้นะครับ ก็ใช้กระดาษขาวนี่แหละครับ ทำเป็นกระดาษการ์ดได้เลย หรือโปสการ์ดนะครับ วันนี้พี่เล็กจะทำ ตัวยาวๆนะครับ เป็นป้องๆ ลายน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ทำให้การ์ดเนี่ยจากกระดาษขาวๆเนี่ยมีสีสันสวยงามได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นลายอะไรนะครับ ก็จะใช้สีเขียวนะครับ บีบลงไป กับสีเหลืองนะครับเป็นหลัก ผสมสีขาวหน่อยนึง นะครับ รูปเนี่ยจะทำเป็น ตัวยาวๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆดูนะครับว่าเป็นตัวอะไร ก็จะเอานิ้วโป้งเนี่ยแตะสีเหลืองก่อน เพื่อผสมสีเขียวอ่อนนะครับ เริ่มเลย เสร็จแล้วครับ พอเดาออกไหมครับว่าตัวเขียวๆยาวๆ เราก็ลองเอาสีเหลืองนะครับ ใส่สีเขียวดู เราก็ อาจจะเป็นที่ปั๊มนิ้วยาวๆหน่อยนะครับ อาจจะให้เขียวเข้มกว่าเดิมหน่อย จากนั้นเราก็มาเพิ่ม สีเหลืองกับสีแดงสักหน่อยนะฮะ ให้ตัวหนอนเนี่ย มีความสดใสนิดนึง นะครับ สันสวยดี เสร็จแล้วเราก็ อาจจะสีขาวมาทาเป็นลูกตาของหนอนน้อยนะครับ แล้วเราก็รอแห้งแล้วก็มาใส่ลายกันเหมือนเดิมนะครับ ครับ จากนั้นพอปั๊มออกมาเนี่ยน้องพอดูออกแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวหนอน แต่ว่าหนอนเนี่ยยังผอมไปหน่อย พี่เล็กอาจจะเติมขาและอาจจะเติมความอ้วนให้เขาหน่อย แล้วก็เติมหน้าตาสดใสให้เขานะครับ โดยใช้เทคนิคง่ายๆก็คือดินสอสีไม้เนี่ยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เราก็ มาวาดลูกตาก่อนเลย ลูกตาเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นกลมๆอย่างเดียวนะครับ อย่างอันนี้พี่เล็กก็จะวาดตายิ้มๆนะครับ ก็คือเป็นลักษณะเส้นโค้งๆ แล้วก็ ใส่ปากให้เจ้าหนอนหน่อยนะฮะ อาจจะ เลือกสีสันมาช่วยในการ ให้เจ้าหนอนเนี่ยสวยงามขึ้นนะครับ ขาเจ้าหนอนอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้อย่างที่ทำอยู่เนี่ยฮะ แล้วเราอาจจะเอาสีดำช่วยเน้นสักนิดหนึ่ง เติมขนปุยๆสัก 3-4 เส้นให้หนอนน้อย นะครับ เพื่อจะได้ดูและน่ารักขึ้น ขนนี่แล้วแต่น้องๆนะครับว่าอยากให้ขนสั้นขนยาว ก็ลองเล่นสนุกดูได้นะครับ อย่างอันนี้พี่เล็กอาจจะให้ เขามีผมแค่3เส้น เห็นไหมฮะ ก็สนุกได้กับตัวการ์ตูนของเรานะครับ แล้วก็ อาจจะระบายแก้มชมพูชมพูหน่อย ติดมั่งไม่ติดมั่งไม่เป็นไรครับ ใส่ไปเถอะครับ จะ เสริมให้เหลืองๆสวยๆงามหน่อย เสร็จแล้วเราก็ ลองหา สีสันเพิ่ม นะครับ อาจจะ ทำเป็นเทคนิคโดยเส้นตรงๆอย่างเดียว เพื่อกระดาษการ์ดของเราก็จะไม่ดูขาวเกินไป นะครับ แลเข้มบ้างอ่อนบ้างก็เป็น texture ที่สวยดีนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ แอบจะเซ็นลายเซ็นของเราซะหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ การ์ดอันนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์นะครับเป็นในลักษณะพับครึ่งได้ นะครับเมื่อเวลาเราให้เนี่ยเราก็จะพับอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เวลาเปิดมาก็เขียนคำอวยพรต่างๆให้กับคนที่เราต้องการให้นะครับเสร็จแล้วเมื่อคนอ่านเสร็จแล้วอาจจะชอบรูปของเราก็เอาไปติดประดับบ้านได้นะครับในลักษณะอย่างนี้น้องๆก็ลองไปฝึกและดีไซน์ดูนะครับอาจจะเป็นนอกจากหนอนอาจจะเป็นไส้เดือนหรืออาจจะเป็นมังกรก็ได้นะครับก็วาดตามจินตนาการนะครับแล้วก็พบกับพี่เล็กใหม่นะครับในช่วง Happy Time ครับ